นายสมเกียรติชอบผลประธานคณะกรรมการมูลนิธิสมานคุณหญิงเบญจาแสงมะลิและคณะกรรมการมูลนิธินำผู้มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิเฝ้ารับการถวายและเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณดังนี้ สาขาพระสงฆ์ได้แก่พระเมธีวชิโรดมวุฒิชัยวชิระเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์ตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพระราชเสนาบดีจรัญสิริธรรมโมเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ สาขาผู้บริหารการศึกษาได้แก่นายสยามเรืองสุขใสผู้อำนวยการโรงเรียนล่องแพวิทยาตำบลแม่สวดอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสองโดยนายสมศักดิ์ช่วยเกิดรองผู้อำนวยการโรงเรียนล่องแพวิทยาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานแทน สาขาครูภาษาไทยดีเด่นได้แก่นางปิยวรรณบัวพันธ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านตำบลกะเปอร์อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง สาขาครูสังคมศึกษาได้แก่นายกรภูพงศ์ศิลปะเตชะอังกูลครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี สาขาการศึกษาก่อนประถมศึกษาได้แก่นางสาวสายฝนเอี่ยมสิทธิ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลสมุทรสงครามตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม สาขาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้แก่นายชำนาญนินกระวัฒน์ ผู้ใหญ่บ้านสันติสุขหมู่ที่เจ็ดตำบลสุขิรินทร์อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสในโอกาสนี้นายสมเกียรติชอบผลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือผู้มีผลงานดีเด่นดังกล่าวด้วย